สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้นำเสนอ ทุเรียน อายุหนึ่งปีครับผมของน้องสาวครับ หนึ่งปีเป็นต้นที่ งามมากสวยงามมาก แตกยอดไม่มีหยุดนะครับ แตกยอดต่อเนื่องนะครับ นกหยิบครับผม ทางร้านบอกนกกระจิบนะครับแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นนกหยิบมากกว่านะครับ นกกระจิบนะครับเอาไว้เป็นนกกระจิบแล้วกัน นะครับ ดูว่าหนึ่งปี ปลูกเดือนตุลาปีที่แล้วครับผม ดูว่า เดือนตุลาปีที่แล้ว สุดยอดแห่งความ งามครับ ดูฮะ โตเร็วมาก ดูฮะ ที่สำคัญคือเมื่อสองเดือนที่แล้ว ทำการตัดยอดนะครับผม ตัดยอดทุเรียนเล็กตอนช่วงสูง หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ สองเดือนที่แล้วนะครับ ตอนอายุสิบเดือน ตัดยอดนะครับ ดูฮะ สองเดือน สองเดือนจากตัดยอด สูงเกือบสองฟุตครับดูเขาแตกยอดขึ้นมาสูงเกือบสองฟุต นะฮะ โอ้โห ตัดยอดกระตุ้นโตกระตุ้นกิ่ง สมบูรณ์แบบมากฮะ ดูว่าสวยสมบูรณ์แบบจริง โอ้โห ดูฮะแตกยอดที แตกยอดทียาวเป็นฟุต นะครับ แถมเอากิ่งข้างๆออกมาด้วยนะครับ กิ่งแขนงออกมาด้วย สุดยอด นกหยิบ นกกระจิบ หนึ่งปีสวยงาม โคนต้นสองนิ้วได้แล้วครับดูฮะดูโคนต้นนี่ฮะ กำไม่มิดครับสองมิดสองนิ้วกว่าได้เลยเนี่ย เกือบเท่า ขวดน้ำดื่มนะครับ สอง แค่ปีเดียวเองครับต้นนี้ สวยงามจริงๆ ทางร้านบอกนกจิบนกกระจิบนะครับ นกกระจิบ แต่ผมดูทรงแล้วใบเบยมันเหมือนนกหยิบมากกว่า นะครับ ถึงแยกกันยากมากเลยครับ โอเคครับผมคลิปนี้พามาชมความงอกงามความเจริญเติบโต หนึ่งปีของ นกกระจิบนะครับผม กูรูทุเรียน แนะนำด้วยนะครับว่า เป็นนกหยิบหรือนกกระจิบกันแน่ครับผม แต่ที่แน่ๆเขางามมาก ดูเนี่ย สองเดือน ตัดยอดนะครับ ตัดยอด สวยงาม โอเคครับผมคลิปนี้สั้นๆ ขอบคุณสวัสดีครับ